พี่ดูแบบทำงานมา10 กว่าปีอะถ้าทำของออกมาไม่ดีลูกค้าก็ด่าถูกป่ะเออ
เนื้อแป้งให้หน่อย
ถ่ายรูปก่อนครับผม
นี่ไงนี่อยาก
รับตังค์ก่อน รับตังค์ก่อน
อันไหนครับอยาก test แป้งใช่ไหมครับทาที่หน้าเลยเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะหน้ามัน
ซับหน้าไงแล้วเดี๋ยวจะลงให้
ดีค่ะ ถ้ามาแถวอีสานจะไปรับกับมือน้องชาด
ได้นะ มาเลย
น้องชาดเพิ่งไปโคราชมา
ไอ้นี่พี่เขาด้วยนะ
อ่ะ79อ๋อเงินให้คนนี้ใช่ไหมคะ
แต่เวลาถ้าเกิดสมมติว่าแต่น้องลอง test ให้นะของพี่ใช้เบอร์ R33 ดีกว่าเพราะว่าจะพอดีผิวใช่ครับน้องชายแบบว่าไอ้นี่เองเลย
ค่ะ นี่จะเทสแล้ว
ลงเองเลยอ่ะเพราะเราอยากให้คนได้แบบได้ใช้ของแบบดีๆอ่ะและอย่างหนึ่งจะไปเวิร์กช็อปต่างประเทศไงครับแล้วคนต่างประเทศเขาก็เหมือนแบบชอบของไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นไทย100%นะคือตัวเนี้ยเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเพราะว่าส่วนหนึ่งเอาส่วนผสมมาจากญี่ปุ่นใช่ครับเอามาจากญี่ปุ่นจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าแบบอยู่ดีๆแบบจะมาแอบอ้างอะไรเงี้ยครับใช่
ลูกครึ่งญี่ปุ่น แล้วชานนท์
เข้าไปดูได้นะตัวเอง
เลือกก่อนได้ค่ะ
ตัวเนี้ยที่แพงแพงไอตัวที่มีตัวผสมอันนึงอ่ะกิโลละ2 บาท
จะดูอะ
ก็เลยแบบแต่เราแบบพยายามแบบ
ตัวเองดี เธอใช้แป้งรันยัง
คุณพี่ใช้ทาไปเลยนะหน้าไม่
เราใช้แป้งรันพัด
คนเป็นสิว
นี่เลยเจ้าของแบรนด์น้องฉัตรเลย
เอ้ยเนี่ยที่เขียนคิ้วอะ
ที่เขียนคิ้วตัวเองเลือกเลย
เขาทำอะไรอยู่
เลือกได้
พี่นนท์เอาไปใกล้ๆหน่อยลูกค้าอยากเห็นเนื้อแป้ง
แต่ตามดูที่เขียนคิ้วพี่เขาหน่อย
ไอ้อย่างนี้มันต้องใช้ แป้งแดง
เนี่ยครับคือผิวมันจะเนียนแบบปกติเราทาแป้งพับอ่ะมันจะเป็นหนาแบบเป็นแป้งนึกออกปะครับแต่ตัวเนี้ยพี่ทาไปอ่ะมันจะเป็นผิวที่สุขภาพดีอะครับ
อ่า ค่ะ อันนี้เบอร์อะไรคะของน้องคนนี้
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูกระจกให้ดูกระจก
เบอร์คนนี้ใช้เบอร์ 3
อันนี้เบอร์ 3ครับเบอร์ R33
อ๋อ
เห็นปะเห็นปะผิวมันจะดูแบบว่าเนียนแบบสุขภาพดี เบอร์3จะเป็นแบบว่าอมเหลืองนิดนึงครับ
เพราะกูใช้แม็กอยู่กูเพิ่งจะซื้อ
ซึ่งคนส่วนใหญ่อะถ้าเกิดสมมุติว่าผิวที่มีผิวสองสีอะส่วนใหญ่จะเป็นเฉดเหลืองจะดีกว่าเพราะถ้าเกิดเป็นเฉดชมพูอะครับวันพอเวลาทาไปอะสมมติเราดูสีแป้งในตลับสวยใช่ป่ะครับแต่ถ้าเกิดพอมาเป็นเฉดชมพูปุ๊บเวลาผ่านไปสีมันจะ drop แล้วหน้ามันจะดูหมองแต่สีเหลืองไม่เป็นใช่ครับ
อย่างนี้เบอร์3 ใช่ป่ะคะ
อย่างนี้ประมาณเบอร์3ก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้แต่งหน้าเยอะอะครับถ้าเกิดไม่ได้แต่งหน้าเยอะควรจะเป็นเบอร์3
ลูกค้าเต็มร้าน
เอาเหรอครึ่งหน้าก่อนไหมฮะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา
ได้ค่ะ
นี่ไงพี่ไก่ดูให้อยู่
ดูให้
เดี๋ยวไปดูให้
ก็เนียนดีนะ
นี่ต้องดูของแสง
อันนี้
เห็นปะ
ตัวที่เขาถือ
มันจะเนียนแล้วมันจะเนียนแบบไม่ใช่แป้งที่มันดูแบบ
จะเอามาให้มึงอยู่
อัด
งั้นตัวเองเอานี้
อ๋อใช้แค่แป้งนี้ปัดก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆอ่ะถ้าเกิดพี่อยากให้เนี่ยใช้แป้งปัดมันก็จะดู
ค่ะ
สีสวยเป็นเนื้อแมทแต่ว่า
อ๋อ
ปกตินะถ้าแป้งไม่ดีนะเหงื่อออกเงี้ยลงแป้งเป็นคราบแล้วครับ
เออใช่
ไม่รู้
มึงอยากได้สีชมพูแบบนี้ใช่ไหม มึงหาชมพูมาเนี่ยไอ้เหี้ยชมพูโคตรเยอะเลย
ตายโชคดีนะเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปถ่ายรูปไว้
เขาบอกอิจฉาคนชลบุรี
โอ้ยอิจฉา
ไม่ต้องอิจฉาเดี๋ยว <laughs> ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะตามไปภาคอื่นๆบ้าง หลับตานะครับ
โอ้ยอิจฉาเนี่ย
ก็ใช่ไง ก็ถึงบอกไงเนี่ยสีชมพูที่มึงอยากได้เลย
เนียนเลย
เห็นไหมฮะมันจะแบบว่าเนียนแบบ
เออใช่ค่ะมีเหงื่อซ้าย
ชมพูเยอะมากเนี่ยชมพูไหน
ตายคุณคงต้องจัดเบอร์3หรือเปล่า
ที่
ใช่แต่เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเหมาะกับพี่ครับ
โห นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ หวานเย็น
แล้วคุณพี่เนี่ยหน้าเป็นสิวด้วย
ชมพูบานเย็น นะ
ถ้า
เออ
เสี่ยงต่อการที่แบบว่าเป็นแบบว่าอุดตันมากนะครับ
มันหมายถึงสีนี้
แต่ตัวเนี้ยมันมีกันแดดที่มันเป็นแบบว่าไม่ใช่เคมีอะครับดังนั้นอะทานอน
กันแดด
มันจะอ่อนกว่าหน่อย
หรือทาทิ้งไว้นานได้
นี้มีป้าลิปอ่ะ
ต้องการให้มันครบ
คุณต้องบอกก่อนว่าถ้ากันแดดเคมีอะทำง่ายแต่พอกันแดดไม่เป็นเคมีปุ๊บอะมันจะยาก
มีต้นทุนก็แพงเลย
ก็แพงอยู่อะแต่ว่าเราก็แบบเราอยากขายในราคาที่แบบทุกคนแบบสามารถเป็นเจ้าของได้อะครับ
ยี่ห้ออ่านว่าอะไรอะคะ
รันครับ
อ๋อ
รันแปลว่าดอกกล้วยไม้ซึ่งดอกมันมีส่วนผสมของกล้วยไม้ครับมันก็เลยกลายเป็นรันนะฮะ
เหมือนไหม
เห็นไหมทุกอย่างมี story นะไม่ใช่ว่าไก่กาอยากจะทำแบบว่าเป็นแป้งหนึ่งอันไม่ได้เราต้องแบบ
ก็ลองซื้อดิ
มีทุกอย่าง
เหมือนเป็นเจ้าสาวได้เลยวันเนี้ย
เดี๋ยวเราปัดแก้มนิดนึง
อ่อนกว่านี้หน่อย
ปกติแต่งหน้า
แต่งหน้ายังไงบอก
ปกติแต่งหน้าหน้าเท่าไหร่นะ
อ่อนกว่า
35,000 เออ
35,000
ก็เป็นชมพูนี้เลย
โหตาย
พอแห้งตัวนี้ก็สวย
เหงื่อเต็มตัว
เฮ้ยพี่แต่ว่าบอกเลยว่าอะถ้าเหงื่อออกอย่างเงี้ยถูกป่ะถ้าแป้งไม่ดีปุ๊บเป็นคราบนะ อันนี้คือแบบว่า เห็นป่ะ
โอ้ตาย
ก็มีก็ไม่เป็นไรในนี้
แล้วไม่เป็นคราบไม่เท่าไหร่นี่ดูที่หน้าแป้งถ้าแป้งโดนน้ำถ้าไม่ดีอ่ะจะเป็นในนี่แล้วเป็นด่างๆเคยเห็นไหมฮะที่เป็นด่างที่แป้งนี่ไม่เป็นเห็นป่ะเออ
ตัวเนี้ยก็ดีนะ
หนูถึงบอกไงว่าหนูแบบกล้าขาย
ไม่มีจ่าย
คุณพี่หนูแบบทำงานมา10 กว่าปีอะถ้าทำของออกมาไม่ดีลูกค้าก็ด่าถูกป่ะเออ
กินอะไรก็หลุด
แต่ก็ดีเนาะทำเองอ่ะเพราะว่ารู้ไงแต่งหน้ามา
ใช่ใช่จะรู้ว่าผู้หญิงเหมาะกับอะไร
มีแต่พวกนี้ก็มี
แล้วปัดแก้มนิดนึง
โอ้ย
นะฮะ
ตายค่ะปลาขายของสวยเลย
ไม่มี refill เลยครับตอนนี้ไม่มี refill เลย
790เนาะ
ใช่ครับ790ครับ
ตาย
มาพี่มาเร็ว
อ่ะ
แป้งได้เลยนอนได้ใช่ไหมคะน้องฉัตร
อันนี้เบอร์ 3
นอนได้ทานอนได้เลยครับ
แต่งหน้านอนได้ครับผม
น่านอนแบบหลายชั่วโมง
วันไหนรีบๆก็ทาแล้วก็ตื่นเช้ามานี่เลย เห็นป่ะ นิดเดียว
เนี่ยไม่แตกหรอ
น้องฉัตรคะลูกค้าถามมาเป็นสิวทาได้ไหมคะ
เป็นสิวทาได้เลยครับไม่อุดตันครับ ใช่ครับ
บำรุงด้วย
ตัวนี้ผสมบำรุงด้วยนะครับปกติแป้งมันจะไม่มีใครกล้าผสมบำรุง
กลับไปทาเลย แล้วก็ทาติงข้างใน
ถ่ายรูปดิตอนเขาแต่งอ่ะ
ไม่เอา มือถือมามือถือมา
เราก็ผิด
เนี่ยคุณพี่เห็นป่ะมาดูเป็นผิวสุขภาพดีมันไม่ใช่ผิวทาแป้ง
มันไม่ใช่เมื่อกี้เลยค่ะ
<laughs>
ไหน
เออ
ไหนหันมา
แต่ถ้าเป็นคนชอบทาติงทา
เดี๋ยวต้องถ่ายตอนเขาแต่งด้วย
เดี๋ยวต้องส่งให้พี่ดุยดู
นี่ต้องถ่ายตอนเขาแต่งด้วย
ให้ดุยดุย
เพราะว่าไม่ใช่ง่ายๆนะ
เฮ้ยอยากลอง
ลองได้ลองได้
แล้วเดี๋ยวกลับไปขายของดีทำไงเนี่ยสวยขนาดนี้
รับรองวันนี้ปิดยอดเอาให้แบบว่าถล่มทลายไปเลยครับ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวจะเอาไปถ้าเกิดเซตไหนเดี๋ยวไปหาอาจารย์
ลูกค้ารอแล้วค่ะ
ลง แล้วเดี๋ยวจะส่งมาให้จะส่งฝากเฮียนนท์มาให้
อ๋อ
รับรองว่าพี่จะกลับมาขายดิบขายดี
บอกพี่ด้วยนะ
ได้ครับ
แน่นอน
เมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้เลยนะทราย
มาหน้ามันมากใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้ทรายอ๋อมึงควรจะซื้อไม่ซื้อไม่ได้
ทำไมอ่ะตอนแรกหน้ามันมากเลยเหรอพี่เจ
ทาแป้งแล้วก็ต้องมีครีมที่ปาก
ใช่ ฉันน่ะไม่ได้ทาแต่ฉันซื้อ ของพี่ทรายเบอร์อะไร
แป้งรันใช่ไหม
อันนี้เบอร์ 2อันนี้เบอร์ 3ค่ะ
อันนี้ R33 ครับ
ไปเบอร์3
เขาจะดูแบบให้เข้ากับ
โดนแป้งน้อง
790ครับผม
ใช่
อ่า
เนี่ยเวลาถ้าคุณพี่ทาลิปใช่ป่ะถ้าคุณพี่ไม่อยากให้มันดูเป็นแบบว่าทาลิปแบบไอ้นี่มาให้พี่ใช้ตัวเนี้ย
ค่ะ
แทบแบบเนี้ย กดเบาๆอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้นิ้วอะครับค่อยๆเกลี่ยที่ริมฝีปาก
ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายให้แล้วนี่
พี่ทรายอยู่แบบ
ล่าง
ใช่
น่าอิจฉามากนะคะตอนนี้
เห็นป่ะ อุ้ยคาริสาเลยพี่เขาแอบหน้าเหมือนคาริสา
เออเหมือนคาริสาเหมือนคาริสานะ
หน้าเหมือนคาริสาเหมือนกันนะเนี่ย
คือใครไม่รู้จัก
ไอ้นั่นไง
The Face ไง
ไอ้เฟ
The Face คาริสา The Face
ไปไหนแล้วนะอะไรเอาอยู่นู่น
พี่ทรายแต่งหน้า
ให้พี่เขาเข้ามาในแสงนิดนึง
ลองดูได้นะครับลองดูได้เลย
อืม
สวยแล้วเห็นไหม เรียบร้อย
โอ้โห
เย
ไม่ต้องล้างห้น้าเลยคืนนี้นอน
ไม่ต้องลงรองพื้น
คืนนี้นอนอย่าง
เลยนะ
ไม่ต้องลงบีบี
นี้เลย
คืนนี้ต่อด้วยเบอร์ด็อกไหม
นอนแบบนี้เลย
เนี่ย
คะ
เลิศเห็นไหมฮะ
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้
แป้งเบอร์ 3
จริงเพราะว่าอยากให้ลองอยากคือเราอะอยากให้แบบว่าลูกค้าได้แบบได้ลองแล้วจะรู้ว่าแบบว่ามันไม่เหมือน
เอ้ยโอเคนะ
อ่ะถ่าย
นี่ถ่ายด้วยกันต้องถ่ายแสงฝั่งนี้ครับถ่ายแสงฝั่งนี้
สิ เออ
สวยเลยสวยเลย
หนึ่งสองสาม
โอ้โห ต้องแล้วกัน
นี่มาเติมคิ้วอ่ะ
ไปบ้านก่อน
อยาก
เอาพี่ชาย
หรือว่าจะเติมเลยไหมฮะเดี๋ยว
ว่าขอคิ้วขอคิ้วด้วยขอคิ้ว
อันนี้ครับ
ใช่ไหมความเป็นช่างต้องมีคิ้วใช่ไหม
ร้านมาเลย
ใช่
ลืมคิ้วลืม
อยู่ไหนนะเมื่อกี้นี้
เออพี่เขาหน้าเหมือนคาริสาจริงๆด้วย เพราะหนูไปเจอแล้วคาริสา
เมื่อกี้สามหลุมอยู่ไหนอะ
หน้าแบบนี้เลยเหรอ
แบบนี้เลยแบบนี้เลยพี่เข้าไปหาดูในคาริสา
อุ้ยสวยนะเนี่ย
The Face อะ
มา นิดเดียว
โอ้ยหมดแน่วันนี้10 ตลับอุ้ย
โอ้หมดอยู่แล้ว น่าจะหมดนะพี่นะ
สำหรับสาวๆที่ชอบลองพื้น
ทรายกลับบ้านห้ามล้างหน้านะ
หน้านี้เบอร์อะไร
จริงเหรอ
จริง
อันนี้อะครับอันนี้น่าจะ22ก็พอนะครับ
ต้องสองเหรอ
สวยเลยเมื่อกี้มันไม่ใช่แบบนี้
เว้ยแต่พี่เขาแอบหน้าเหมือนคาริสานะ
แต่ชุดดำเดินแบบ
รีบคิดให้เท่า ไหร่
The Face The Face
ทีมน้องฉัตร
เดิม
นี่คุณพี่เขียนคิ้วอุ้ยโทษโทษโทษ
อุ้ยตายไม่ต้องล้างหน้าแล้ว
คืนนี้ไม่ต้องล้าง
เวลาเขียนคิ้วตัวเองก็คุณก็เขียนแบบเห็นปะ
เราไทย
ไม่ต้องเขียนเยอะเขียนตามโครงที่มันเป็นอยู่ตามธรรมชาติเลย
103
พี่คะ
อ่ะไฟขยับอีกหน่อย
ค่ะ
ตอนแรกนึกว่านักศึกษาสิ
ค่ะตัวเองก็ถึง
นักศึกษา
คุณพี่ตื่นเต้นใช่ไหมคะหรือคุณพี่ร้อน
ร้อนร้อนมากเลยดูเหงื่อแบบไหลแบบ
แป้งไม่ไหลด้วยเนาะ
ถ้ายิ่งร้อนอย่างนี้นะ
เป็นคนแบบหน้ามันมาก
คุณพี่เสี่ยงต่อการไอ้นี่มากเลยนะเป็นพวกสิวอุดตันมากเลยนะถ้าคุณพี่ใช้เครื่องสำอางไม่ดีอะ
เบอร์ให้เขาดูหนัก
แต่พี่โหงวเฮ้งดีนะ
เป็นคนหน้ามันมากอะค่ะ
อุ้ยหน้ามันไม่ใช่ปัญหาของพี่ คือถ้าหน้ามันน่ะจริงๆอะใช้แนะนำนะบางทีอะอย่างอันเนี้ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันควบคุมความมันได้ระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราควบคุมความมันมากอะสิ่งที่ได้มาคือจะเป็นสิวอุดตัน ดังนั้นเนี่ยมันจะได้ในระดับที่กำลังพอดีนะครับอาจจะไม่อยากให้เหมือนแบบว่ามีผลกระทบแบบ ไม่มันแต่เป็นสิวอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคเพราะคนไทยชอบเป็นสิวเยอะไง นี่อุ้ยสวยอ่ะ
มองไม่เห็นมีคิ้วแล้วแบบว่าเลิศ
ได้ไหมเธอเราถึงให้ อ้าวสวยแล้วกู
ทำเป็นโมเดล
อ่ะเธอถือก่อนแป๊บ
แต่พี่เขาโหงวเฮ้งดีนะ
ค่ะกระบุม
จริง คุณพี่โหงวเฮ้งดีเชื่อหนู
โอเค
หนูฟันธง เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าแต่งหน้าคนมาเยอะมันจะบอกได้ว่าแบบ
คนนี้น้องคนนี้ลูกสาว
อ๋อเชิญครับได้เลยครับ
เหมือนเขายังไม่เอาแป้งอะไร
นอกจากขายแป้งแล้วเนี่ยยังดูดวงได้ด้วยนะฮะ
คนนี้คน